รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
พบกันอีกครั้งหนึ่งกับ It's Ok to be Different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไรสำหรับวันนี้นะครับเราจะนำเสนอนวัตกรรมที่เกี่ยวข้องกับระบบการเตรียมความพร้อมและการเตรียมพัฒนาทักษะและสมรรถนะด้านสังคมสำหรับบุคคลออทิสติกนะครับซึ่งเป็นนวัตกรรมที่มูลนิธิออทิสติกไทยเรียกว่า I REACH Center เป็นความร่วมมือระหว่างประเทศฮ่องกงออสเตรเลียแล้วก็ประเทศไทยนะครับที่พัฒนาเป็นหลักสูตรและโมเดลต้นแบบในการฝึก Social Competency Program ให้กับบุคคลออทิสติก วันนี้เราจะได้ติดตามสาระของเนื้อหาต่างๆ ท่านจะเห็นได้ว่าศูนย์ I REACH เนี่ยจะเป็นศูนย์ที่เตรียมความพร้อมแล้วก็ส่งต่อบุคคลออทิสติกเข้าไปทำงานโดยเราดูแลตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำแล้วก็ปลายน้ำขอเชิญท่านผู้ชมติดตามสาระสำคัญของเนื้อหาสาระตอนนี้ได้เลยครับ
ผมอยากจะบอกให้สังคมได้รับทราบว่า บุคคลออทิสติกสามารถทำงานร่วมกันกับผู้อื่นได้ คนในสังคมควรให้โอกาสควรเรียนรู้ ควรจับมือและก้าวไปด้วยกันกับคนออทิสติกครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
เด็กออทิสติกไทย ศักยภาพไร้ขีดจำกัด
ท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราอยู่กันที่มูลนิธิออทิสติกไทย ศูนย์บริการไอริสเป็นศูนย์ที่ทางด้านของมูลนิธิเนี่ยได้จัดตั้งขึ้นที่มาที่ไปของศูนย์ไอริสเป็นมายังไงครับอาจารย์
10 กว่าปีที่แล้วผมก็มีโอกาสพาคณะของมูลนิธิออทิสติกไทยเนี่ยไปดูระบบของต่างประเทศ เขาเรียกว่าระบบ Supported Employment Program ก็คือเป็นระบบสนับสนุนการจ้างงานให้กับคนพิการ
อืม
ให้ระบบเนี้ยมันมีกลไก มันมีนวัตกรรม
ครับ
พอเราไปดูจะเป็นที่ฮ่องกงที่ออสเตรเลีย เราก็เริ่ม Import ความรู้มาทำ MOU กันทำข้อตกลงกับNew Life Psychiatrist ที่ฮ่องกง แล้วก็ที่มินดาของออสเตรเลียทำเป็นข้อตกลงเลยมาทรายกันที่เมืองไทย แล้วเขาก็มาเห็น center เราซึ่งเป็นศูนย์อาชีพสำหรับฝึกเด็กออทิสติก
อืม ครับ
เขาก็บอกว่าอยู่ควรจะต้องทำเป็น unit นะฮะก็คือเป็นหน่วย
อืม อืมอืม
หรือว่าเป็น center ขึ้นมา เราก็เลยมาพัฒนาจนเรียกว่าเป็นศูนย์ I REACH ต้องการที่จะสร้างรูปแบบในการฝึกอบรมโมดูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของ ทักษะสังคมแบบบูรณาการ ที่เขาเรียกว่า Social Competency Program
อืม ครับ
เราก็เลยมาเริ่มจัดตั้งที่มูลนิธิ แล้วก็ทำเวิร์กช็อปกับต่างประเทศ
อืม
มีอาจารย์หลายท่านมา
ครับ
based on งานวิจัยงาน research ทั้งนั้นเลย แล้วเราก็เอามาถอดความรู้ทำเป็นผังการจัดการของศูนย์
ครับ อืม
I REACH
ครับ
แล้วก็มา train ครูบุคลากรปรับวิธีคิดที่สำคัญเนี่ยในโครงการศูนย์ I REACH เนี่ยจะมี
ครับ
4 ประสาน คือจะมีตัวครอบครัว จะมีตัวของมูลนิธิ
ครับ
นะครับ โดยทีมโค้ชนะฮะที่เป็นครูที่ผ่านการสอนงานมาแล้ว
ครับ
จะมีหน่วยงานเอกชนที่ประสงค์จะจ้างงานเรา
ครับ
แล้วก็จะมีภาครัฐเนี่ยเข้ามาทำงานร่วมมือกัน แล้วก็วางระบบในการที่จะ
ครับ
train ที่จะส่งต่อเด็กเข้าไปนี่คือจุดเริ่มต้นแล้วเราถือว่าเราเป็นแห่งแรกในประเทศไทย ถ้าเป็นคนพิการทั่วไปอ่ะบางคนก็เรียนจบปริญญามาแล้ว เขาก็สามารถที่จะปรับตัวเองได้เขาก็ไปทำงานได้เลยจัดสิ่งอำนวยความสะดวกเปิดตำแหน่งให้เขา
อืม
แต่ในกลุ่ม
ครับ
คนพิการบางประเภทออทิสติก สติปัญญาการเรียนรู้ แล้วก็จิตใจพฤติกรรมความพิการที่มองไม่เห็นประจักษ์เนี่ยกลุ่มนี้มันต้องมีกระบวนการ
ครับ
job coach เข้ามาช่วย อัน I REACH เนี่ยไม่ได้มีแต่ตัว job coach อย่างเดียว จะมี job coach ที่เป็นคน จะมีกระบวนการ มีหลักสูตร มีเนื้อหา เพราะฉะนั้นมันเป็นระบบทั้งหมด มูลนิธิก็พัฒนาเป็นหลักสูตรของเราเอง แล้วสุดท้ายเนี่ยเราก็ไปจับมือกับกองทุนสสสบ้าง
อืม อืมอืม
ไปจับมือกับภาคเอกชนนะฮะ
ครับ
อย่างวันนี้เราได้มูลนิธิพลังที่ยั่งยืนมา ผลสัมฤทธิ์ออกมาเนี่ยมีผลดีมาก เพราะว่า
อืม
เราได้เด็กไปทำงานเยอะแยะเลยนะครับทั้งในกรุงเทพแล้วก็ที่ภูมิใจก็คือเด็กต่างจังหวัดนะที่เรารายการเราลงพื้นที่เราไปพบปะเขาเนี่ยหลายคนได้มีโอกาสได้รับการจ้างงานจริงๆ
อืม ครับ ครับ
การที่คนพิการเนี่ยได้งานทำจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็ได้ไปทุกวันมีเงินเดือนของตัวเองผมมันเป็นชีวิตที่มีคุณค่ามาก
ศูนย์บริการไอซ์ของอาจารย์เองเนี่ย เราเตรียมความพร้อมในอนาคต ที่เราจะวางรากฐานอย่างเงี้ยต่อไปยังไงครับ
ก็ปีนี้เลยเนี่ยจริงๆเราเตรียมมา
ครับ
2 ปีแล้วล่ะ แล้วเราก็พยายามที่จะสร้างเรื่อง awareness หรือว่าความเข้าใจ
อื
ของทีมงานเราที่อยู่ต่างจังหวัด
มอืม
ตอนนี้ทุกคนก็เริ่มเห็นแล้วว่าถ้าไม่ทำเรื่องจ้างงานยั่งยืนเนี่ยอนาคตมันจะไปไม่ถึงไหน
อืม
นะเราก็จะกลายเป็นประชากรชั้น2ของสังคมไป
อืม
เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็เลยจัดโครงการที่เรียกว่าฝึกอบรม Job Coach โดยร่วมกับบริษัทแล้วก็มูลนิธินะฮะออทิสติกไทยของเราสมาคมผู้ปกครองบุคคลออทิซึมไทย
ครับ อืม
แล้วก็พลังมูลนิธิพลังที่ยั่งยืนทำในพื้นที่นำร่อง ต่างจังหวัด
อืม
ที่จังหวัดระยอง
ครับ
ครั้งนี้ก็จัดในโซนภาคกลาง เป้าหมายก็คือต้องการให้ชมรมทั้งหลายเนี่ย
อืม
นำระบบแนวคิดของ I REACH เนี่ยไปใช้
ครับ สุดท้ายอาจารย์อยากให้อาจารย์เนี่ยฝากอะไรกับท่านผู้ชมเลยครับ
อยากจะเรียนฝากไปถึงท่านผู้ปกครองนะฮะที่ลูกอยู่ในวัยที่ควรจะมีงานทำแล้วอยากจะมาเข้าอบรมในศูนย์ I REACH เนี่ยนะครับ
ครับ
มูลนิธิก็มีความพร้อมระดับหนึ่งต้องมาพูดคุยกันผ่านระบบการประเมินแล้วก็จัดโปรแกรมที่เหมาะสมให้ซึ่งในแต่ละรอบเนี่ยเราก็จะต้องมีการ
ครับ ครับ
limit จำนวนเพราะว่าเราเน้นเรื่องคุณภาพถ้าสนใจก็มาติดต่อไว้ระหว่างนั้นก็อาจจะมีการประเมินแล้วก็ให้คำแนะนำอาจจะมาฝึกโปรแกรมอื่นกันก่อนแล้วเมื่อพร้อมมากขึ้นแล้วก็ลงตัวขึ้นเนี่ยก็เข้ามาระบบ
ครับ
I REACH นะแล้วเราก็จะได้ทำงานโคกับหน่วยงานที่เป็นเป้าหมายหรือถ้าท่านมีเป้าหมายว่าอยากจะให้ไปทำงานแบบนี้แบบนี้ท่านก็เอาความต้องการเหล่านี้มาคุยกับเราเราก็จะทำเป็น
ครับ
Design Learning รายบุคคลให้เลยแล้วก็มาช่วยกันทำผมคิดว่ามันจะทำให้
อืม ครับ
volume ในการสร้างงานให้กับเด็กออทิสติกหรือว่าเด็กพิเศษเนี่ย มันมีชัดขึ้นดีขึ้นแล้วก็มีประสิทธิภาพและยั่งยืนมากขึ้นครับ
ครับ ครับเขาเรียกนี่คือเป็นการวางรากฐานของระบบศูนย์บริการ I REACH นะครับ It's okay to be different เราแตกต่างกันได้ไม่เป็นไร
ตอนนี้เรากำลังฝึกเกี่ยวกับแพ็คสินค้านะคะ โดยการที่เราจะมียอดออเดอร์มาจากแพลตฟอร์มต่างๆค่ะ แล้วเราก็เอายอดออเดอร์นั้นปริ้นออกมาให้พี่ๆได้ไปเตรียมของในสต็อกอะค่ะออกมาเพื่อมาแพ็คสินค้าใส่กล่องใส่บรรจุภัณฑ์ต่างๆค่ะ เช่นกล่อง เช่นถุง ถ้าถุงก็คือใส่เสื้อกล่องก็ใส่แก้วน้ำกระบอกน้ำนะคะ ตามที่ครูได้กำหนดและสอนน้องๆค่ะว่าแต่ละอย่างเราควรจะบรรจุภัณฑ์แบบไหนอย่างไรค่ะ แล้วพี่ๆและก็หรือน้องๆก็สามารถทำตามที่ครูกำหนดได้ค่ะ
ท่านผู้ชมคงได้ทราบและเข้าใจแล้วนะครับว่า I REACH Center และ Social Competency Program ที่มูลนิธิออทิสติกไทยพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับ นับว่าเป็นประโยชน์ในการที่จะสนับสนุนและเตรียมความพร้อมบุคคลออทิสติกให้เข้าสู่ระบบการมีงานทำอย่างยั่งยืน เพราะว่าเราไม่ได้ดูแลเฉพาะการเตรียมความพร้อม เราเติมเต็มสมรรถนะด้านสังคม เรามีการประสานงานกับสถานประกอบการและก็นายจ้าง ซึ่งต่อไปในอนาคตเนี่ยก็จะมีทั้งหน่วยงานภาครัฐ แล้วก็หน่วยงานเอกชนต่างๆ เข้ามาร่วมมือเพิ่มมากขึ้น แล้วมูลนิธิก็มีแนวคิดนะครับที่จะขยายศูนย์ I REACH Center เนี่ยไปในเครือข่ายของผู้ปกครองออทิสติกทั่วประเทศสำหรับรายการในวันนี้ก็ขอยุติเพียงเท่านี้นะครับ และพบกันใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ
อยากมีเพียงแค่ใครสักคนที่จะรักเราและเข้าใจ อย่าเลยต้องมาเศร้าใจ เพียงให้เวลากับฉัน เส้นทางใครหนอใครกำหนด ต้องมาพบทางที่ยากเกินไป ชีวิตมันช่างแสนไกล ไม่รู้จะทำอย่างไร ให้ดีกว่า